ครับ วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยความเคารพรักนะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดี เป็นสิ่งที่ดีได้มาเจอกันได้มาร่วมกันทำกิจกรรมที่ดีวันนี้นะครับ ด้วยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ได้มอบนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพให้เราได้ดำเนินการ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้มอบหมายให้ผมมาเป็นผู้ ในการเปิดกิจกรรมนะครับ ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาเจอกัน สิ่งหนึ่งเนี่ยครับที่ต้องบอกก่อนว่าการเรียนรู้ด้วย Active Learning GPAS 5 Step นะครับ เป็นกระบวนการทักษะการคิดชั้นสูงของเรา ได้ให้เด็กนั้นได้มีกระบวนการคิด ได้มีกระบวนการที่เป็นไปอย่างเรามีระบบ มีวิธีการที่มีรูปแบบแบบแผน แต่ในทางเดียวกันก็ได้มีการคิดแบบสร้างสรรค์ที่เด็กเองได้ คิดเอง แล้วก็ได้ระดมทำความคิดด้วยตัวเอง มีการวางแผน มีการทำเป็นขั้นเป็นตอน อันนี้สิ่งหนึ่งได้มีการสอบถามแล้วได้มีการพูดคุยกับเด็กแล้ว เด็กมีความสุขครับ เรียนดีมีความสุขตามนโยบายของรัฐมนตรีด้วย อันนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าเด็กเองเนี่ยตั้งใจที่อยากเรียนรู้แบบนี้ แล้วก็ได้สอบถามแล้ว เด็กก็บอกว่าอยากเรียนแบบนี้ครับ เพราะว่าเป็นการเรียนที่มีความสุขจริง ๆ อันนี้สิ่งหนึ่งที่เป็นการการันตี แต่กิจกรรมวันนี้ไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของการแสดงผลงานนะครับ แต่เป็นการรวบรวมนวัตกรรมผลงานที่มีคุณภาพ และก็มีผลงานที่เป็นเชิงประจักษ์มาให้ท่านได้ดูได้ชม และก็ได้เผยแพร่ออกไป เราดำเนินการกิจกรรม วันนี้ได้รวบรวมแล้วทั้งหมด 7 จังหวัดนั้น ก็มีกว่าพันนวัตกรรม ซึ่งจะเผยแพร่ให้ทุกช่องทาง ตั้งแต่ปฐมวัยจน นี้เป็นการส่งเสริมโดย เราได้ร่วม ทางสถาบันนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ที่ได้มีการขับเคลื่อนกัน แต่ช่วงนี้เป็นของระดับประถมก่อนนะครับ แล้วเราก็จะขยายให้ครบทั้งประเทศ ตลอดจนขยายถึงมัธยมด้วย แต่สิ่งที่เราเห็นวันนี้นะครับ เด็กๆเองก็ได้แสดงศักยภาพ กล้าแสดงออกกล้าคิด แม้จะขึ้นรับรางวัลบนเวที เด็กเองก็มีหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เราก็อยากร่วมกิจกรรมได้เยี่ยมบูธก็เห็นว่าบูธนั้นแต่ละบูธนั้นมีศักยภาพในการแสดงออกของเด็กจริงๆนะครับ มีวิธีการคิดที่เป็นระบบ แล้วก็มีวิธีการทำที่เป็นขั้นเป็นตอนอย่างที่เราได้บอกไว้ข้างต้น สิ่งอื่นนะครับต้องบอกก่อนว่าการร่วมมือของเราไม่ว่าจะเป็นทางสถาบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏ สวนสุนันทาที่ให้ความร่วมมือกับเรามาโดยตลอด แต่มีการประยุกต์มีการพัฒนาอย่างเป็นขั้นตอนนี้ทำให้เด็กเราเองนั้นอยากเรียนรู้แบบนี้ ต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยด้วย ขอบคุณท่านศักดิ์สินด้วยนะครับ ที่ช่วยกัน ดำเนินการเรื่องนี้ให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเชิงประจักษ์ แล้วในอนาคตนี้เราก็อยากจะนวัตกรรมทั้งประเทศที่เราดำเนินการไว้ จะมาแสดงศักยภาพให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ และให้เห็นเป็นเชิงประจักษ์มากกว่านี้ ต้องบอกเลยว่าคอยติดตามชม แล้วก็คอยติดตามผลงานของเราว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นมีศักยภาพแค่ไหน แล้วเด็กไทยไม่เคยน้อยหน้าใคร และผมบอกเลยว่าเด็กไทยมีเขาเรียกว่าฉลาดรู้ ฉลาดคิด และก็ฉลาดทำตามนโยบายของรัฐมนตรีจริง ๆ ครับ
วันนี้มีการนักเรียน จังหวัดมีกี่นวัตกรรมคะ
ต้องเรียนก่อนโดยปกติที่ทั้งหมด7จังหวัดเนี่ยไม่ต่ำกว่า1,000นวัตกรรมที่ส่งเข้ามาแต่ก็ต้องเป็นที่ยอมรับนะครับว่าเราก็ต้องเลือกนวัตกรรมที่สามารถเป็นต้นแบบหรือเป็นที่เชิงประจักษ์ให้ได้เป็นที่ยอมรับของการเข้าร่วมครั้งนี้ก็จะมีทั้งปฐมวัยซึ่งได้รับรางวัลตั้งแต่รางวัลเลิศรางวัลที่1ที่2แล้วก็เรียกว่าจนถึงได้5ลำดับด้วยกันแต่ละระดับก็คือปฐมวัยประถมและก็มัธยมศึกษาตอนต้นอันนี้เด็กก็ได้แล้วก็มีรางวัล Excellence ซึ่งเป็นที่รุ้นของเด็กๆเหมือนกันว่าโรงเรียนไหนจะได้เขตไหนจะได้แม้แต่ท่านเขตเองก็ยังมีความรู้สึกตื่นเต้นไปด้วยอันนี้เป็นที่ ผมว่าต่อไปนะครับ เด็กเราเองมีกระบวนการคิดขั้นสูงเนี่ยจะทำให้ประเทศชาติของเราสามารถพัฒนาได้อย่าง เขาเรียกว่าเป็นที่ยอมรับของสากลหรือของนานาชาติครับ
สพทจะร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุนันทานี้ ดำเนินการ Learning ภายในปีนี้ค่ะ
ด้วยความตั้งใจนะครับต้องบอกด้วยความตั้งใจตอนนี้เป็นเฟสแรกที่ของปีที่ดำเนินการเนี่ยครับเราเองก็เป็นภาคแรกด้วยของภาคกลางก็จะเร่งให้เร็วเพราะว่าภาคอื่นก็มีการสอบถามมาแล้วนะครับว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาจะช่วยเราไหมบอกว่าต้องช่วยเราสิ ขับเคลื่อนให้ทั่วกันทั้งประเทศเพราะว่าจริงๆความเชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเนี่ยมีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้และเป็นที่ยอมรับถามว่ารู้ได้ยังไงหนึ่งมีกระบวนการวิจัยรองรับสองมีการสอบถามไปยังเขตพื้นที่แล้วเห็นด้วยที่จะให้การขับเคลื่อนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเป็นผู้ที่ให้ความร่วมมือและก็จับมือกันไว้แล้วไปด้วยกันผมว่าเป็นสิ่งที่ดีครับอันนี้ยอมรับได้แล้วก็น่าจะเร่งให้เร็วครับถามว่าอยากได้ไหม อย่างเร็วสุดก็ปี68น่าจะครบอย่างช้าหน่อยก็ปี69นะครับเพราะว่ามันมีกระบวนการและมีขั้นตอนมีระยะเวลาเพราะว่าเด็กเราเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมีบางส่วนมีพื้นฐานอยู่แล้วบางส่วนต่อยอดไปได้เลยแล้วก็บางส่วนเองก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ยก็ต้องว่ากันไปตามระบบครับ
เพราะว่า Active Learning GPAX 5 Step นี่ตอบโจทย์การเรียนรู้ของโรงเรียนและก็เด็กยังไงบ้างคะ
จริงๆ GPAX 5 Step ที่เป็น Active Learning เนี่ยครับเราต้องพูดว่าเป็นทักษะกระบวนการคิดขั้นสูงเนาะ พอเมื่อเป็นแบบนี้ครับถามว่าเด็กเองในยุคปัจจุบันเนี่ยเด็กมีความรู้ความเข้าใจและก็เข้าใจเทคโนโลยี เวลาเด็กยุคสมัยเนี้ยเนื่องจากการวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีหรือดิจิทัลเร็วขึ้นเท่าไหร่เนี่ยการเรียนรู้ของเด็กก็ต้องเร็วตามแบบนั้นฉะนั้นเมื่อใส่ทักษะกระบวนการคิดขั้นสูงเข้าไปเด็กจะได้กระเพื่อมได้เร็วสามารถคิดได้สามารถ ปฏิบัติได้และสามารถออกแบบได้ จึงเกิดนวัตกรรมมากมาย ก็อยากจะฝากทางคุณครูด้วย แล้วก็ผู้บริหารระดับเขตพื้นที่ศึกษาด้วย แล้วก็ผู้บริหารโรงเรียนด้วย เมื่อได้นวัตกรรมแล้วก็ขอให้ขยายนวัตกรรมนี้ออกไปให้ครอบคลุมอาจจะเป็นไปได้ก็คือ แต่ก่อนอาจจะเป็น1โรงเรียน1นวัตกรรมอยู่ อาจจะเป็น1ห้องเรียน1นวัตกรรมต่อไป และขยายภาพรวมของทั้งโรงเรียน แล้วก็อยากให้เขตขยายภาพรวมของทั้งประเทศต่อไป อันนี้ก็อยากให้เห็นถึงว่าเราเองเนี่ยอยากเกิดนวัตกรรม แต่สิ่งอื่นก็ต้องบอกว่านวัตกรรมที่เกิดนั้นที่ได้มานั้น ต้องสู่การปฏิบัติครับ ถ้าไม่สู่การปฏิบัติก็ไม่มีประโยชน์ครับต้องบอกงี้ ฉะนั้นต้องสู่การปฏิบัติครับ